นิทานสอนใจ อย่าทำตัวเป็นม้าพันลี้ ในดินแดนแสนห่างไกล มีม้าหนุ่มตัวหนึ่งที่มีร่างกายกำยำแข็งแรง ดูสง่างาม ความสามารถของม้าตัวนี้ สามารถวิ่งได้ระยะทางถึงพันลี้ โดยที่ไม่ต้องหยุดพัก และไม่มีเหนื่อยเลย จึงทำให้เป็นที่หมายปองของหลายๆคน ที่อยากจะเป็นเจ้าของมัน แต่ม้าตัวนี้ก็ไม่ยอมให้ใครขี่เลย เพราะมันกำลังรอผู้ที่เพียบพร้อม เหมาะที่จะขี่มันอยู่ ในช่วงเวลาที่ม้ากำลังมองหา ผู้ที่มันคิดว่าเหมาะสมจะขี่มันได้นั้น ก็มีผู้คนจำนวนไม่น้อยที่เข้ามาหาม้าตัวนี้เพื่อจะขี่มัน พ่อค้าได้เข้ามาหาม้า และถามมันว่า เจ้าอยากจะไปกับข้าหรือไม่ ข้ามีน้ำมีอาหารให้กินไม่ขาดเลยนะ ม้าพันลี้ได้แต่ส่ายหัว และตอบกลับไปว่า ม้าดีๆแบบข้า ไม่ไปกับพ่อค้า ที่ใช้ข้าไปส่งของเฉยๆหรอกนะ ทหารได้เข้ามาหาม้า และถามมันว่า เจ้าอยากจะไปกับข้าหรือไม่ เจ้าจะได้เป็นม้าคู่กายทหารเลยนะ ม้าพันลี้ได้แต่ส่ายหัว และตอบกลับไปว่า ม้าดีๆแบบข้า ทำไมข้าต้องไปรับใช้ทหารธรรมดาแบบเจ้าด้วย นายพรานได้เข้ามาหาม้า และถามมันว่า เจ้าอยากจะไปกับข้าหรือไม่ ม้าพันลี้ได้แต่ส่ายหัว และตอบกลับไปว่า ม้าดีๆแบบข้า ทำไมต้องไปรับใช้นายพรานแบบเจ้าด้วย ไม่ว่าใครจะเข้ามาหาชักชวนยังไง ม้าพันลี้ก็ไม่ตอบตกลงไปกับใครเลย เวลาก็ผ่านล่วงเลยไปหลายปี แต่ม้าพันลี้ก็ยังหาเจ้าของที่ถูกใจมันไม่ได้สักที จนเมื่อข่าวความเก่งและความสามารถของม้าพันลี้เข้าไปถึงในวัง และไปถึงหูของพระราชา พระราชาจึงได้ออกรับสั่งให้ขุนนางรีบไปตามหาม้าพันลี้ตัวนี้ เพื่อมาเป็นพาหนะคู่กายของพระราชา ขุนนางจึงออกเดินทาง และได้ตามหาม้าพันลี้ตัวนี้จนพบ และได้แนะนำตัวเองกับม้าพันลี้ เมื่อม้าพันลี้รู้ว่า คนที่มาหาตนเป็นถึงขุนนางชั้นสูง และจะได้ไปเป็นพาหนะคู่กายของพระราชา ก็ดีใจมากและตัดสินใจที่จะไปกับขุนนางในทันที เพราะม้าพันลี้ได้เจอกับคนที่เหมาะสมจะขี่มันแล้ว แต่ก่อนที่จะได้กลับไปวัง ขุนนางจึงได้ถามม้าพันลี้ว่า เจ้าเชี่ยวชาญเส้นทางแถวนี้มากแค่ไหน ม้าพันลี้ตอบว่า ไม่เลย เพราะข้าไม่เคยเดินทางไปไหนมานานมากแล้ว ขุนนางจึงถามต่อว่า เจ้าเคยมีประสบการณ์ในการสู้สมรภูมิรบบ้างไหม ม้าพันลี้ตอบว่า ไม่เลย เพราะข้าไม่ยอมรับใช้ทหารธรรมดาธรรมดาหรอก ขุนนางจึงถามต่อว่า งั้นเจ้าเคยเข้าป่าไหม บางครั้งพระราชาก็ชอบไปล่าสัตว์นะ ม้าพันลี้ตอบว่า ไม่เลย ข้าไม่ใช่ม้าธรรมดา ข้าไม่ยอมไปให้นายพรานใช้งานหรอก ขุนนางมองม้าพันลี้ด้วยความสงสัย ว่าทำไมม้าตัวนี้ถึงมีชื่อเสียงไปไกลถึงในวัง ทั้งๆที่ไม่มีความสามารถอะไรเลย ขุนนางเลยพูดขึ้นว่า เจ้าไม่เคยทำอะไรมาเลย แล้วข้าจะเอาเจ้าไปใช้ประโยชน์อะไรได้อีก ม้าพันลี้บอกว่า ข้าวิ่งเวลากลางวันได้ วันละพันลี้ กลางคืนแปดร้อยลี้ ขุนนางจึงเอ่ยไปว่า ถ้างั้นเจ้าก็ลองวิ่งให้ข้าดูหน่อย ถ้าเจ้าวิ่งได้เร็วสมคำล่ำลือ ข้าจะพาเจ้ากลับวัง ม้าพันลี้จึงเริ่มออกวิ่งด้วยความมั่นใจ และดีใจที่จะได้โชว์ความสามารถของตัวเอง ให้คนอื่นได้ดูสักที แต่เมื่อเริ่มออกวิ่งไปได้ไม่นาน ม้าพันลี้ก็เริ่มเหนื่อย หมดแรงซะแล้ว ขุนนางจึงพูดขึ้นว่า เมื่อก่อนตอนหนุ่ม เจ้าคงจะเก่งมากจริงๆ ตามที่คนล่ำลือกันไว้ แต่ตอนนี้เจ้าแก่แล้ว ไม่ไหวแล้ว ถ้าข้าเอาเจ้าไป คงใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้อีกแล้ว ข้าว่าเจ้าคงไม่ใช่ม้าที่ข้าตามหาแล้วล่ะ เมื่อพูดจบ ขุนนางก็ขึ้นควบม้าตัวเดิม แล้วจากไปทันที ทิ้งให้ม้าพันลี้ยืนหอบหายใจไม่ทันหาย ข้อคิดของเรื่องนี้ สอนให้เรารู้ว่า อย่าหลงทะนงตน อย่าคิดว่าตนเก่งอยู่ข้ามฟ้าตลอด เรามีนำหน้าก็ต้องมีถอยหลัง หากเราคิดว่าตัวเองเก่ง และหยุดที่จะพัฒนา หรือหาความรู้มาเพิ่ม เราก็จะกลายเป็นคนที่ถอยหลัง และคนอื่นจะแซงหน้าเราไปทีละก้าว มีความมั่นใจเป็นเรื่องที่ดี แต่อย่าถือทะนงตน จนเกินไป เมื่อใดที่คิดว่าตนเองสุดยอด จนไม่เห็นใครอยู่ในสายตา เมื่อนั้นความหายนะจะมาเยือน เพราะเราจะหยุดพัฒนาตนเอง จนมีแต่ทรงกับทรุดเท่านั้นเอง อย่าประมาทในการดำเนินชีวิต การชิงช่วงและช่วงชิงมีอยู่ตลอดเวลา ต้องรักษาใจให้ใสๆให้ได้ จะได้ไม่พลัดในอบาย ขอบคุณค่ะ